สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวดังออนไลน์ News update ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ เปิดประวัติเมฆวินัยไกรบุตร พระเอกร้อยล้าน ผู้พบวิบากกรรมจากอาการป่วย วินัยไกรบุตรปัจจุบันเปลี่ยนชื่อมาเป็นหัสนัยไกรบุตร ชื่อเล่นเมฆ เกิด สิบหก มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นนักแสดงชาวไทยที่มีชื่อเสียงมาจากภาพยนตร์นางนาค เมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนได้รับฉายาว่าพระเอกร้อยล้าน เป็นนักแสดงที่พูดด้วยสำเนียงปักใต้ วินัยไกรบุตรภูมิลำเนาเกิดที่อำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ ในครอบครัวที่มีฐานะยากจน จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และศึกษาต่อระดับปริญญาโท บริหารในสถาบันเดียวกัน มีกิจการของตัวเองนอกเหนือไปจากการแสดงคือ ขายปุ๋ย โดยมีโลโก้เป็นรูปหน้าตัวเอง วินัยไกรบุตรเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบโฆษณา และเคยเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงของแกรมมี่ อาร์ เอส ประมาณช่วงปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาก่อน จากนั้นจึงได้แสดงละครโทรทัศน์ และภาพยนตร์ราว สี่ถึงห้า เรื่อง เช่น หอบรักมาห่มป่า พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผู้ชายหัวใจไม่พายเรือ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นต้น ในตอนนั้นมีชื่อเสียง มีในระดับหนึ่ง ในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อได้แสดงภาพยนตร์เรื่องของนางนาค ด้วยการรับบทเป็นมากสามีของนางนาค จากการกำกับของนนทรีนิมิบุตร ภาพยนตร์ประสบความสำเร็จทางด้านของรายได้อย่างมาก ส่งผลให้วินัยไกรบุตรมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางขึ้นมาด้วย และในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ได้รับบทไอ้อินจากเรื่องบางระจัน ภาพยนตร์ก็ประสบความสำเร็จทางรายได้อีก หลังจากนั้นวินัยไกรบุตรได้แสดงภาพยนตร์ตามมาอีก สามถึงสี่ เรื่อง แต่ก็ไม่มีเรื่องไหนประสบความสำเร็จเท่ากับ สอง เรื่องข้างต้น ผลงานการแสดงจึงค่อยลดบทบาทลง ชีวิตครอบครัว สมรสกับชนรดาแสนสินรังสีหรือเอ เมื่อ สามสิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีบุตรธิดาด้วยกัน สาม คน วินัยไกรบุตรต่อสู้กับอาการเจ็บป่วยเรื้อรัง โรคตุ่มน้ำพองเป็นระยะเวลากว่า ห้า ปี ก่อนเสียชีวิตเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากภาวะความดันตกและติดเชื้อในกระแสเลือดที่โรงพยาบาลสายไหม กรุงเทพมหานคร สิริอายุรวม ห้าสิบสี่ ปี ความคืบหน้า สุดอาลัยเมฆวินัย ไกรบุตร เสียชีวิตในวัย ห้าสิบสี่ ปี หลังรักษาตัวหลายปี ปิดตำนานพระเอกร้อยล้าน วงการบันเทิงสูญเสียพระเอกดังแห่งยุคไปอีกดวง หลังเอ๋ อรชัญญา ไกรบุตร ภรรยาเมฆวินัย ไกรบุตรแจ้งข่าวเศร้า โดยระบุว่าเมฆวินัยผู้เป็นสามีสิ้นลมอย่างสงบแล้ว เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบเก้านาที วันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาจากภาวะความดันตก ติดเชื้อในกระแสเลือดกระทั่งหัวใจหยุดเต้น นำมาซึ่งการเสียชีวิตในที่สุด ทั้งนี้เมฆวินัย ไกรบุตร ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสี่ ปี นักแสดงรุ่นใหญ่ เจ้าของฉายาพระเอกร้อยล้าน ผู้มีชื่อเสียงจากภาพยนตร์นางนาค เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง และต้องรักษาตัวเองมานาน จนต้องพักการทำงานในวงการบันเทิง รวมถึงย้ายครอบครัวกลับไปอยู่ที่ภาคใต้บ้านเกิด โดยได้อัปเดตอาการป่วยอยู่เสมอ พร้อมยังส่งกำลังใจพลังบวกต่อผู้อื่นอีกด้วย ความคืบหน้าล่าสุด ลูกศิษย์อาจารย์เอจักรพัฒน์ยืนยันไม่มีใครบังคับ กราบด้วยหัวใจ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณคมสัน ขอสงวนนามสกุลอายุ ห้าสิบ ปี ลูกศิษย์ของอาจารย์เอธนกฤษ โรจนะตรีภูมิ หรือเอจักรพัฒน์ เจ้าของบริษัทจักรพัฒน์มั่งคั่ง เปิดเผยว่าตนรู้จักกับอาจารย์มาได้ ห้าถึงหก เดือน วันแรกที่ตนมาไหว้ไม่มีเงินติดตัวสักบาท ตนเข้ามาไหว้ องค์พระพิฆเนศและองค์ปู่นาคาจักรพรรดิและได้มาเจอกับอาจารย์ คุณคมสันกล่าวต่ออีกว่า ตอนแรกตนไม่คิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับชีวิต ตนแค่จะมาตอบแทนอาจารย์ที่ช่วยเรื่องของข้าวสาร กลับกลายเป็นชีวิตตนพลิกไปเลย และให้ชีวิตที่มั่นคงกับตน และอาจารย์ไม่เคยบังคับให้ใครก้มกราบ หรือยกมือไหว้ แต่ตนนั้นไหว้ด้วยใจ คุณคมสันกล่าวอีกว่าสำหรับพรมที่ปูบนพื้นนั้น อาจารย์ตั้งใจนำมาปูเพื่อให้ลูกศิษย์ที่มากราบไหว้บูชาองค์เทพต่างๆไม่ร้อน แต่ภาพที่ปรากฏในโซเชียล เป็นภาพขณะที่อาจารย์กำลังลงจากรถ และลูกศิษย์ทุกคนก็มานั่งรอเพื่อเจออาจารย์ เพราะทุกคนอยากจะได้รับพลังบวกจากอาจารย์ เลยทำให้เกิดการตีความต่างๆนานา ความคืบหน้าเปิดประวัติอาจารย์เอจักรพัฒน์พ่อค้าคนขยัน สู่คนดังสายมูเตลู มีลูกศิษย์กราบไหว้ เป็นอีกหนึ่งคนดังในโซเชียลมีเดียที่แฟนๆต่างขนานนามว่าใจบุญ ชอบช่วยเหลือผู้คนสำหรับอาจารย์เอจักรพัฒน์หรืออาจารย์เอธนกฤษโรจนะตรีภูมิ เจ้าของบริษัทจักรพัฒน์มั่งคั่ง ซึ่งหากใครได้ติดตามเส้นทางชีวิตของเจ้าตัวจะรู้ว่าไม่ง่าย และในตอนแรกอาจจะไม่ได้รวยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่ใครเข้าใจ ย้อนกลับไปในช่วงชีวิตก่อนที่จะเป็นคนดังบนแพลตฟอร์ม TikTok อาจารย์เอเคยเป็นพ่อค้าขายครีมมาก่อน จากนั้นก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เมื่อไปออกรายการอายุน้อยร้อยล้าน ในนาม เอ นีออน เนื่องจากในตอนนั้นอาจารย์คือนักธุรกิจที่ใช้โมเดล Dropship หรือการขายสินค้าแบบไม่ต้องสต็อกสินค้า ลักษณะของโมเดลดังกล่าวนั้น จะช่วยลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจ รายได้ที่เข้ามาก็มาจากเปอร์เซ็นต์การขายสินค้า ทำให้ธุรกิจที่ดำเนินอยู่นั้นมีรายได้ หนึ่งร้อย ล้านต่อปี ติดต่อกันถึง ห้า ปี กระทั่งมาเจอวิกฤตโควิดระบาด และเศรษฐกิจทำให้สิ่งที่มีอยู่ในมือนั้น ต้องหยุดชะงักลงต่อมาชีวิตของอาจารย์เอนั้นกลับมาพลิกฟื้นอีกครั้ง หลังจากมีโอกาสได้คุยกับสินแสและได้รับคำแนะนำมากมาย อีกทั้งเจ้าตัวยังเคย บอกในคลิปด้วยว่าสามารถพลิกให้กลับมารวยได้ เนื่องจากบูชาเทพที่เคารพนับถือ เส้นทางสู่สายบุญอาจารย์เอจักรพัฒน์จนมีคนกราบไหว้มากมาย จากนั้นอาจารย์ก็ได้เดินทางเข้าสู่สายมูอย่างจริงจัง ทำคลิปวิดีโอลงบนโซเชียลมีเดีย ให้ผู้ติดตามได้ติดตามโดยบอกว่าตนจะนั่งสมาธิทุกวันตั้งแต่ สามสิบ นาทีจนถึง สอง ชั่วโมง ส่วนห้องพระก็มีทั้งพระและเทพกระทั่งผู้ติดตามได้ตั้งคำถามว่ามูอย่างไรให้รวย ซึ่ง อาจารย์เอก็ได้ทำคลิปอธิบายเอาไว้ด้วย และอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ลูกศิษย์ลูกหามีจิตศรัทธาและเคารพเลื่อมใส นอกจากนี้อาจารย์คนดังยังได้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับความเชื่อเช่นการบูชาปีเสียอีกด้วย อย่างไรก็ตามในช่วงนี้อาจจะเห็นว่าในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปลูกศิษย์จากทั่วประเทศเดินทางมาทำบุญยังเทวาลัยที่อาจารย์สร้างขึ้น โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ผู้คนได้เข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งก็มีลูกศิษย์ที่สมหวังได้รับพรที่ขอจากเทวาลัยและเดินทางกลับมาทำบุญตามที่บนไว้ด้วย